สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมบอล OnlyB อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อาจจะเห็นหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะว่า อันนี้มันเป็น Display Capture นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะเอาโปรแกรมตัวนี้มาให้ดูด้วยนะครับ ตัว Tiny นะครับ เอ่อวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ การ AFK นะครับเออวิธีการ AFK นะที่สำหรับผมก็ถือว่าได้ผลไหมไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน นี่คือ ผลที่ผมแบบฟาร์มมานะนี่อันนี้คือฟาร์มนะเว้ยทุกคน นี่ ฟาร์มได้อะไรวะเนี้ย <laughs> เออ คือแบบเยอะแยะไปหมดนะครับ คือผมตกปลาไว้จริงๆอ่ะ ตกไม่นานนะทุกคน เพราะว่าผมมาดูแล้วอ่ะ ผมอ่ะเหมือนแบบ มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆ คือแบบว่าเหมือนแบบผมทำอย่างนี้มั้ง แล้วผมคลิกเอาไว้อ่ะนะครับ จนแบบมันมันไปถืออะไรไม่รู้นะครับ จนมันไม่ได้ตกทั้งวันนะ อันนี้คือน่าจะประมาณสัก ประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงนะครับ ที่ผมตกนะ เออ นี่คือแบบ AFK รัวๆนะ ตั้งแต่เวล หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแปดเวล ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับผมที่แบบเออไปทำงานแล้วก็กลับมาก็เวลขึ้นได้ตังค์นะครับ ก็นี่ผมมีอยู่ หมื่นสามทุกคน เดี๋ยวลองขายดูนะอ๋อ ผิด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 ตัวผิดตัว ครับ ขายไปเลย ได้เท่าไหร่ นานจัด นานเลย เช่สองแสนโอ้โหเยอะมาก คือสำหรับผมคือเยอะมาก คือผมอะคือถ้าสมมติว่า ตั้งแต่ผมไปทำงานใช่ป่ะ นี่ผมไม่รู้ว่ามันหลุดตั้งแต่ตอนไหนนะเว้ยทุกคน แต่ว่าโห โอเคเลยอะ สองแสนนะครับ เยอะมาก แล้วก็แมปนี่คือแบบ โอ้โห เต็มคาราเบลนะผมอันนี้ถ้าใครยังไม่รู้ผมผมจะมาสอนคนที่ไม่รู้ดีกว่าเนาะ เออ คนที่รู้แล้วก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ก็ฟังไปก็ได้นะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่รู้ก็ผมจะบอกนะครับ ผมเนี่ยโปรแกรมเอ่อใช้โปรแกรมนะครับของ Tiny นะครับในการ AFK นะครับ ผมได้ลอง AFK แล้วนะครับโอ้สองแสน โคตรเยอะ คือใจไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะ นี่ค่ะ ถ้าสมมติไม่หลุดผมว่าน่าจะ สามสี่แสนได้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สำหรับเบ็ดที่ต้องใช้นะครับ ผมแนะนำว่าแล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่เลยหมายถึงว่าอะไรครับ คือแล้วแต่ทุกคนเลยว่าอยากได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าสมมติผมอยากเราอยากได้เงินนะครับ เราให้เราติด enchant ที่เป็นแบบ เป็นเฮดเอ่อ hasty นะครับ เนี่ยเราเอาไปรีเป็น hasty ก่อนนะ แล้วเราก็เอามาใส่ในเบ็ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย นะครับ อยากจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ ก็แนะนำ buff ที่ผมใช้ก็ได้นะ มันจะได้คูณ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะ เราจะได้ทั้งเงินด้วย เราก็ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากที่จะตกไวขึ้นก็เป็น hasty ก็ได้ครับ ถือว่าดีทั้งคู่ครับ ไม่ไม่ดีไม่แย่ เพราะสุดท้ายแล้วเรา AFK ใช่ไหมมันมันจะตกแบบประมาณว่าแบบ เอ่อเรียกว่านะทุกคนคือมันจะตกแบบเนี้ยทิ้งทิ้งทวนนะครับมันจะทิ้งไว้เลยเฉยๆเลย ที่ที่ผมทำนะแต่ว่ามันสามารถทำได้มากกว่านั้นถ้าคุณขยันนะครับแต่ว่าเอาจริงๆคือเราไม่รู้ว่าปลามันจะไปแบบเนี่ย อันเนี้ยคือเราไม่รู้เลยว่าปลาจะลงข้างล่างไหมหรือปลาจะอยู่ตรงกลางหรือปลาจะอยู่สุดเราไม่รู้เลยนะครับ เออ ผมก็เลยแบบเอาเป็นว่าเราโยนแล้วเราก็ปล่อยทิ้งเลยถ้าหลุดก็หลุดครับไม่หลุดก็ไม่ไม่หลุดเราก็ได้นะครับแล้วก็ทำเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับไม่หลุดมันก็อ่ะ ใช่ไหมไม่ได้มันก็หลุดแค่นั้นเองนะครับคือวิธีมันคือที่ผมทำนะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เบ็ดที่แบบ อ่ามี control ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเออบอกเลยอย่างเนี้ยอย่างเบ็ดตัวเนี้ยนะครับเออเบ็ดเจ็ดแสนห้าเนาะ มันจะมี control อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเว้ยทุกคนเออ นะครับซึ่งถามว่าใหญ่ไหมผมบอกผมก็มองว่าใหญ่นะโอเคเลยแหละนะครับแต่ว่ามันจะมีเบ็ดที่แบบโอเคโอเคนะครับก็คืออีกตัวหนึ่งนะน่าจะเป็นเบ็ดเอ่อตัวไหนโอ้โหเบ็ดเยอะเหลือเกิน จริงๆผมว่า Trident ก็ได้นะเนี่ย Trident ก็ได้นะเพราะมี skill แทงปลานะครับโอกาสที่มันจะเกิดแทงปลาก็สูงนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเฮตตี้ก็ได้นะครับเพื่อให้มันได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับไม่ต้อง AFK เอาแต่เงินล้วนๆแถม Trident ก็คือมีถ้าสมมติโชคดี ก็บวกเงินไปอีกนะครับ ผมว่า Trident ก็ดีนะตอนแรกว่าจะแนะนำ Mythic นะแต่ว่าผมว่า Mythic มัน ไปไหนวะหาไม่เจออ๋ออยู่นี่ Mythic มันแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะ แล้วอย่างนะครับเอ่อถ้าเราใช้เบ็ดเจ็ดแสนห้าใช่ไหมมันจะมี stand ที่คอยดึงปลาให้เราทุกๆทุกๆการที่เราตกปลาสำเร็จสามครั้งนะครับมันจะดึงปลามาให้เราหนึ่งตัวเช่นบางทีมันอาจจะเป็นแบบ mythic หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เราได้ขายได้เงินเยอะนะครับก็ถือว่าดีมากนะส่วนเกาะนะครับที่เราจะไป AFK กันนะครับ ก็ผมแนะนำว่าเป็นเกาะใหม่ได้เลยครับเนี่ยจะลองไปให้ดูนะ นี่นะครับเป็นเกาะใหม่ ก็คือตอนเนี้ยเกมมันพัฒนาดีแล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะแบบ ขับเรือทะลุไปได้เลย โอ้เดี๋ยวแม่งรู้มากมาก คือแบบผมว่าตอนแรกผมขับเรือทะลุไปเลยนะเว้ยแต่ตอนเนี้ยมันไม่ได้แล้วอะ พอมันจะชนแล้วเรือมันก็ลดนะครับเรือจะระเบิดบางทีขับไป โคตรซวยเลยไปเจอน้ำวนนะครับสรุปเรียบร้อยเกมนะครับเกมเลยขับเจอน้ำวนนะ คือแบบ ตุยไปเลยอ่ะเข้าใจว่ามันว่ายน้ำขึ้นไม่ได้ก็ใจเย็นๆครับเพราะเป็นมินิเกม อูนี่ไงแม่งเอ้ยพูดไม่ขาดคำ เอาเนี่ยแล้วน้ำวนเนี่ยเอ้ยเรือโอ้โหแม่งติดเรืออาหาเรียบร้อยกูจะตุยไหมกูจะตุยหรือเปล่า โอเคทุกคนผมก็ถึงสักทีนะครับ ก็วิธีนะครับในการ AFK ของเรานะพอเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมผมแนะนำว่าที่ผมพลาดมันนะคือผมไม่ได้ไม่ได้ดึงจอให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พยายามกดนะครับ ไม่ไม่ต้องไปกดแบบแบบตรงกลางอย่างนี้นะ พยายามไปกดข้างๆตรงนี้ก็ได้ไปทุกคนเราจะย่อย่อจอก็ได้เพื่อเราจะดูนงดูหนังอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยมัน AFK ไปได้นะครับเราแบบเราดูหนังเงี้ยเออใช่ไหมไม่ต้องเต็มจอไงดูหนังไม่ต้องเต็มจอก็ได้นะครับแล้วเราเอาจอเล็กๆในเนี้ยนะครับเอาไว้แต่นี่ผม AFK ในคอมนะแต่ในมือถือผมไม่มั่นใจนะครับต้องลองไปทำกันดูนะแต่นี่เป็นของในคอมนะครับแล้วเราก็เปิดโปรแกรม Tiny ขึ้นมาครับก็ไม่มั่นใจว่าทุกคนใช้เป็นหรือเปล่านะผมจะสอนใหม่เลยนะครับก็คือว่าพอเราโหลดโปรแกรม Tiny มาแล้วนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะ ให้เรากดตัวนี้ครับนี่ตัวนี้นะครับตัวลูกฟันฟันเฟืองตรงนี้นะแล้วให้เราไปเลือกตรงนี้ครับก็คือ playback นะให้เรากดทิ้งไว้หนึ่งทีนะครับแล้วมาเซต playback loop นะครับให้เป็นแบบจะสิบล้านร้อยล้านก็ได้นะครับเรากดปึ้งเข้าไปนะครับแล้วให้เราไปคลิกตรงนี้นะครับว่าเอ่อมันจะ recording ใช่ไหม recording เนี่ยมันจะเป็นแบบบันทึกนะครับว่าเราเล่นอะไรไปบ้างนะให้เราให้เราลากมาเป็น เอฟ แปด ก็ได้นะครับแล้วก็ไอตัว playback เอา hotkey เนี่ยแล้วก็ลากมาสิบสองนะครับพอสมมุติว่าผมกดไปแล้วนะครับตัวเนี้ยมันจะขึ้นแดงๆนะครับเนี่ยผมลองกดเออผมไม่กดให้ดูแล้วกันนะครับก็คือกดแล้วมันจะขึ้นแดงๆนะพอมันขึ้นคือจริงๆอ่ะเราปิดไปเลยนะครับปิดไปเลยนะครับแล้วเราเซตไว้ที่ปุ่มอะไร เอฟ แปด แล้วกด เอฟ แปด นะครับเราก็เล่นตกปลาไปสักพักหนึ่งครับเนี่ยเราก็ปล่อยคือมันคือข้อดีของ Tiny คือมันจะจดจำทุกอย่างที่เราทำนะครับเช่นแบบเราง้างไว้เนี่ยเท่าไหร่ตอนนี้เราง้างไว้นานๆมันก็มันก็จะง้างนานๆให้เราเว้ยเออเราก็รอนะครับรอไปเรื่อยรอจนกว่ามันจะตกได้สักห้าตัวสิบตัวประมาณเนี้ยผมผมเซตไว้อย่างนี้นะมันก็ตกได้เรื่อยๆนะครับมันก็ตกได้เรื่อยๆเนี่ยพออย่างเงี้ยเราก็เราจะเล่นกันเล่นด้วยก็ได้ครับเล่นด้วยก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้แล้วแต่เรานะครับอันนี้คือแล้วแต่เราจริงๆนะทุกคนอาจจะเล่นด้วยก็ได้นะเราตกสักห้าตัวสิบตัวหรือว่าเราจะแบบปล่อยเฉยๆก็ได้นะครับมันก็จะเซตแล้วก็จะคือก็จะเพย์กลับไปเรื่อยๆเข้าใจปะเออมันก็จะลูปไปเรื่อยๆลูปไปเรื่อยๆลูปไปเรื่อยๆนะครับเราสมมติเราตกไปเลยหลายตัวเนี่ยปกติผมจะปล่อยอย่างนี้นะเว้ยทุกคนปล่อยคือหลุดก็หลุดไม่หลุดผมก็ได้ปลาตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะบางทีมันก็ลงมาสุดท้ายแล้วเราก็ได้ปลาอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด playback ให้ดูนะครับ ว่าถ้าผม loop จะเป็นยังไงนะ อ่ะ นี่ผมกด loop ไปนะ อันนี้คือตกเองนะครับ ผมไม่ได้เล่นนะ ไม่เล่นเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะรอตามที่ผมเคยเซตเอาไว้ว่า คือที่ผมไม่ให้ใช้เหยื่อเพราะอะไรทุกคน เพราะว่า ถ้าเราใช้เหยื่อนะครับ มันจะทำให้ตกเร็วขึ้น บางทีถ้าเหยื่อมันหมดปุ๊บ เรา เราเซตค่าไว้แบบเนี้ยเว้ยทุกคน บางทีแบบ มันหายไปเลยเว้ย เพราะว่าอะไร เนี่ยครับ หนีไหมโอ้โหเนี่ยเห็นไหม ได้ ได้ mythic มาเลยนะครับ ซึ่งไม่รู้อะไรเหมือนกัน <laughs> อ๋อ ได้แบบ เอ่อ ได้กระดูก เออ คือถ้าเราใช้เหยื่อเนี่ย บางทีมันเร็วจริงเว้ยทุกคน แต่ว่ามันจะขัดกับที่เรา เอ่อ ได้ตั้งค่าไว้ครับ บางทีมันอาจจะรวนๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็แนะนำว่าถ้า เป็นไปได้เนี่ยสำหรับผมนะ ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ก็คือว่าเราไม่ต้องสนใจเลยเว้ยทุกคน เราไม่ต้องมีเหยื่อนะครับ จบเลย เราใช้แบบนี้ไม่เปลืองเหยื่อด้วยนะครับ เนี่ยเราก็วนลูปไปเรื่อยให้มันตก มันก็จะตกเงี้ย ได้บ้างไม่ได้บ้าง ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เราก็จะคือเป็นการทั้งทั้งปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ด้วยปั๊มเงินด้วย สำหรับใครที่ไม่ได้ว่างเล่นทั้งวันขนาดนั้น แต่ว่าข้อเสียใหญ่ๆของอันเนี้ยคือเราก็ไม่รู้เลยได้ปลาอะไรเว้ย เออใช่ไหม ข้อสองคือ เราต้องเปิดคอมไว้ตลอดเวลา บางคนอาจจะไม่สะดวกคือแบบพ่อแม่อาจจะด่าเนี่ย เออเปิดคอมไว้ตลอดเวลาใช่ไหม นี่ผมไม่เล่นนะ ก็ปล่อยชิวๆเลยครับ ไม่ได้กดไม่ได้อะไรเลย ปล่อยมัน มันก็จะวนลูปเงี้ย ถ้ามันเจอจังหวะไหนมันไม่ไม่เหมือนที่ทำไว้ มันก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะวนลูปกลับไปเรื่อยๆครับ วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยเนี่ย ก็ตกไปเรื่อย เราก็ได้เงินแบบฟรีๆ แต่ว่าถ้าใครที่แบบ อันนี้ผมกดปิดกันนะ อ่านะครับนี่ ใครที่มีสคริปต์หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะใช้สคริปต์ก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมคือผมไม่มั่นใจนะ แต่ผมว่าอันนี้มันก็โอเคนะครับ Tiny ก็โอเค คือมันก็เหมือนที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่สคริปต์มันก็คล้ายๆ Tiny ป่ะ สคริปต์มันก็ไม่ได้ต่างกันวะ แต่ว่าผมไม่รู้นะครับ เห็นก็บอกว่ามันก็ใช้กันเรื่องปกตินะ เออ แต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่แบบไม่อยากจะแบบว่าถ้าใช้สคริปต์บางทีมันมีไวลงไวรัสอะไรเงี้ย เออ นะครับ แต่ว่าอันนี้ Tiny ก็ถือว่าโอเคนะ หรือว่าใครอยากจะเซตแบบว่า เอ้ย ผมกดทีนึงเล่นไปนะครับ แล้ว แล้วผมอยากจะกดไปด้วยได้ไหม คือทำได้เหมือนเหมือนกันทุกอย่างเลยทุกคน เราจะเล่นเหมือนเราเล่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำยังไงก็ได้ แต่ผมอะแนะนำว่าอย่า อย่าเล่นเว้ย เพราะว่า พอเล่นอะบางทีบางทีปลาตัวนี้มันตกนานนะครับ มันจะทำให้ค่าการตั้งค่าของเราหรือแบบบางทีเนี่ยเมื่อกี้สมมติผมตกไปอย่างงี้ใช่ไหม ปึ้งนะครับ ตกไปปุ๊บอ่ะพอเรารอมันมาเรื่อยๆทุกคน เดี๋ยวรอมันมาแป๊บหนึ่งนะ อ่ะมันมาแล้วนะทุกคนปลามาแล้วเนี่ย ถ้าสมมติมันไม่ลงมานะครับ มันก็จะไปเลยเว้ยแล้วขาดปุ๊บ เราก็ต่อรอบได้เลย ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันเข้า loop เดิมใช่ไหมเราก็จะได้เร่งรอบให้มันไวขึ้น แต่ถ้าตัวไหนได้มันก็ดีไปครับ อืม มันจะได้ไม่เสียรอบ แต่ว่าถ้าการที่เราเล่นแบบเอาจับปลาให้ได้อย่างเงี้ย มันมีทั้งข้อดีข้อเสียคือถ้าเรา ไปเจอปลาที่มันมา pattern เดิมอ่ะมันก็ได้ไง แต่ถ้ามันไปเจอปลาที่แบบไม่ได้ pattern เดิมก็กลายว่าเสียเวลาฟรีอะไรอย่างเงี้ย ไม่คุ้มนะครับสำหรับที่ผมคิดนะความคิดเห็นส่วนตัวนะเนี่ย มันไม่คุ้มเว้ย แต่ว่าถ้าเราปล่อยไปเลย ถ้ามันหลุดก็ปล่อยมันหลุดไปเลยนะครับ เออ มันหลุดก็หลุดไปนะครับ ให้เรา loop อย่างเงี้ยเรื่อยๆ ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะได้เป็นล้านแต่ไม่ถึงว่ะ <laughs> โอ้โห วันหนึ่งเป็นล้านรวยตายเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็การสอน AFK ฟาร์มครับ ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้นะ ก็เจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ